สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลลินมิตรพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานเปิดตัว Honda WRV นะครับซึ่งเป็น segment ใหม่นะครับของทาง Honda นะครับราคาเปิดตัวนะครับก็เริ่มต้นที่รุ่น SV นะครับราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ และด้านหลังผมก็คือรุ่นท็อปสุดนะครับมีแค่ 2 เกรดเท่านั้นก็คือมี SV แล้วก็มี RS นะครับ RS ราคาค่าตัวอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับและทางด้านหลังของผมเนี่ยก็คือจะมีสีนี้ซึ่งเป็นสีแดง Ignite Red นะครับแล้วก็หลังคาดำเงาเนี่ยจะมีเฉพาะในเกรด RS เท่านั้น ก็ราคาเนี่ยน่าจะต้องไปดูที่สเปคกันอีกทีหนึ่งว่าราคาแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องของสีที่ต่างกันนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีสำหรับเกรด RS แต่ถ้าหากว่าเป็น SV เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับก็จะมีสีใหม่อีก1สีก็คือเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงินใหม่นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับสีดำยังอยู่นะครับสีเทา Meteoroid อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณจะเอาหลังคาเป็นสีดำตัวถัง two-tone ก็จะต้องเลือกสีแดงเท่านั้น ต่างจาก HRV อย่างไร HRV เป็นไฮบริด eHEV แต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับทางด้านของ Honda BR-V แต่ต่างกันที่ size body นะครับระยะฐานล้อต่างกันนะครับโดยที่ระยะฐานล้อนะครับระหว่างล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลังนะครับของ WRV เนี่ยจะสั้นกว่าทางด้านของ BRV 214 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวรถจะมีการตกแต่งที่แตกต่างนะครับอย่างเกรด RS เนี่ยคุณจะได้เห็นงานโครเมียมนะครับที่เป็นโครเมียมรมดำนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับ HRV ในรุ่น RS นะครับพร้อมกับอักษร RS สีแดง บริเวณกันชนทางด้านหน้านะครับก็จะมีการแซมงานที่เป็นงานสีเงิน ในขณะเดียวกันครับในเรื่องของระบบไฟนะครับบริเวณกันชนนะครับตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะได้ไฟตัดหมอกแบบ LED แต่ในรุ่น SV เนี่ยคือตัดไปเลยไม่ได้แม้แต่ไฟตัดหมอกแบบหลอดไส้นะครับ ส่วนโคมไฟหน้านะครับคุณจะได้เห็นงาน Daytime Running Light นะครับเป็นไฟหน้าแบบ LED แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential ด้วยนะครับไฟสูงไฟต่ำก็จะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับก็เท่ากับว่าเป็น Full LED นะเพราะว่าไฟเลี้ยวก็ได้วิ่งด้วยมันจะต้องเป็น LED อยู่แล้วเครื่องยนต์นะครับ121 แรงม้านะครับแรงบิด 145 นิวตันเมตรพิกัดเรื่องของ CC นะครับในเรื่องของพละกำลังแล้วก็อัตราทดเฟืองท้ายเท่ากันกับ Honda BRV หมดเลยจริงๆแล้วถือว่าเป็นรถแพลตฟอร์มเดียวกันเลยต่างกันแค่ในเรื่องของฐานล้อนะครับ body ความกว้างของล้อก็เท่ากันไซส์ยางเท่ากันคันนี้นะครับได้ล้อขนาด 17 นิ้วในรุ่น RS แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น SV จะได้ล้อขนาด 16 นิ้วแล้วก็เป็นคนละลายอันนี้จะได้เป็นแบบสปอร์ตหน่อยนะครับ 17 ล้อปัดเงา two-tone นะครับยางเป็น Bridgestone นะถ้าจำไม่ผิดนี่ฮะปัดเงานะครับแล้วก็เป็นงานล้อแม็กสีดำเงานะครับ215 55 R17 นะครับนี่ตัว RS นะครับได้ Honda Lane Watch สิ่งที่พิเศษเพิ่มเติมนะครับก็คือในรุ่นนี้นะครับเขาได้ Honda Sensing นะครับตั้งแต่เกรด SV เลยนะครับก็คือพวกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันแต่ว่าไม่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเพราะว่าไม่มีเบรกมือไฟฟ้าไม่มี auto brake hold ให้แต่ว่ายังได้ระบบที่จะช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนก็ยังที่จะควบคุมพวงมาลัยนะครับให้กลับเข้ามาสู่ในเลนอีกด้วยนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินนะฮะ แต่ว่า RS เนี่ยจะได้ม่านถุงลมด้วย ได้ถุงลมทั้งหมด 6 ตำแหน่งภายในห้องโดยสาร แต่ SV ได้เพียงแค่ 4 ตำแหน่งภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ SV ไม่ได้ lane watch นะครับ ทั้ง 2 รุ่นไม่มีกล้องรอบคันให้ เคลียร์ๆนี่คือแบบรวดเร็วรวบรัดที่สุดแล้ว ระยะความสูงจากพื้นนะครับสำหรับ WRV นะครับมีระยะความสูงจากพื้นเนี่ยสูงกว่าทางด้านของ Honda BRV นะครับอยู่ 11 มิลลิเมตรนะครับ โดย WRV เนี่ยความสูงจากพื้นอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรคือสูงมากกว่านะครับ ก็ลุยได้เยอะกว่าหน่อยนะครับ ส่วน BRV เนี่ยอยู่ที่ 209 มิลลิเมตรครับ ด้านหน้านะครับเป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut นะครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยเป็น Torsion Beam พื้นฐานก็ไม่ได้แตกต่างจาก BRV แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ไปลองขับกันว่าอาการตัวรถเป็นอย่างไร แต่ถ้าเทียบกับว่าเราเคยขับ BRV มาแล้วเนี่ยถือว่า BRV เนี่ย handling นะครับน้ำหนักพวงมาลัย แล้วก็การตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นจุดหนึ่งเลยที่เราประทับใจมากๆ เราก็คาดหวังครับว่า WRV เนี่ยจะทำได้แบบนั้นเช่นเดียวกัน แต่ด้วยตัวรถนะครับที่มีฐานล้อที่สั้นกว่าส่งผลให้ระยะวงเลี้ยวครับรัศมีวงเลี้ยวของเขาเนี่ยแคบกว่านะครับอยู่ที่ 5.0 เมตรเท่านั้นเอง ในขณะที่ Honda BRV เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 5.3 เมตร เพราะว่าฐานล้อนั้นยาวกว่า มีรูปเร็วนะครับเป็นสีดำเงา แล้วก็ได้เสาอากาศเป็นแบบ shark fin ด้วย แต่ที่งานวันนี้เนี่ยเราไม่เห็น ตัว SV เลยเขาเอาแต่ตัว RS นะครับมาโชว์อย่างเดียว ดูไฟท้ายครับเป็นไงบ้าง ไฟท้ายนี่แบบว่า เป็น LED แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็น Full LED นะ เพราะว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่เลยใช่ไหม ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED แล้วก็โลโก้ Honda นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขามีกล้องมองหลัง นี่ กล้องมองหลัง ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทับทิมนะครับ บริเวณกันชนทางด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นงานสีดำตัดด้วยงานสีเงิน มีไล่ฝ้าที่กระจกหลังให้ แล้วก็มีเป็นแบบหูยึดลากจูงด้วย เฮ้ย นี่ ภายในนะครับ นี่คือภายในในเกรด RS นะครับของ WRV ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกเลยก็คือว่าภายในแดชบอร์ดหรือการออกแบบต่างๆเนี่ยถูกยกมาจาก Honda BRV เลยนะแดชบอร์ดทรงนี้พวงมาลัยทรงนี้พวงมาลัยไม่สามารถที่จะปรับดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ได้แค่สูงต่ำเท่านั้นนะฮะนี่ ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับ ได้แค่ 2 ทิศทาง แต่ว่ามี Paddle Shift มาให้ในรุ่น RS นะครับ รุ่น RS ได้ Paddle Shift ตัวรถเนี่ยรองรับการสตาร์ทจากรีโมทด้วยนะครับสำหรับใน WRV ครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ก็เรียบง่ายครับ ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับ เข็มเป็นสีแดงนะฮะ ซึ่งน่าจะแตกต่างจากในเกรด SV อยู่นะครับ หน้าจอทัชสกรีนครับ ขนาดจะไม่ได้ใหญ่โตมาก อาจจะดูไม่ทันสมัยนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งขันแล้วนะครับ แต่ว่าการตกแต่งเนี่ยจะเห็นคลิปสีแดงครับบริเวณแดชบอร์ดนะครับตัดกับงานสีดำ piano black นี่ ซึ่งจะแตกต่างจากในเกรด SV ของ WRV ด้วย แต่ว่า RS เนี่ยก็จะมีบุหนังเดินด้ายตะเข็บเป็นสีแดง แล้วเราจะเห็นนะครับงานตกแต่งที่เป็นตะเข็บสีแดงนะฮะ แล้วก็บริเวณแถบที่เขาแซมมาเป็นงานผ้าเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนฉลุนะครับ ด้านในก็จะมีแซมผ้าสีแดงนะฮะ นี่ ก็เป็นพลาสติกนะครับตกแต่งด้วยงานวัสดุตัดเป็นสีดำ piano black นะการประกอบมันก็ไม่ได้เนียบมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับคือยังไงก็สู้ Xpander ไม่ได้แต่ก็เหมือนกับ BRV นั่นแหละแล้วก็ถ้าจะไปเทียบกับคู่แข่งนะครับที่ตอนนี้ มีอยู่ในตลาดที่พอจะใกล้เคียงกันที่สุดนะครับหรือว่าชนกันก็ได้คือ CX-3 แล้วกัน นะ CX-3 เป็น crossover เหมือนกัน CX-3 งานในเรื่องของการตกแต่ง CX-3 เนี่ยน่าจะดูเนียบกว่าระบบปรับอากาศนะครับเป็นออโต้แต่ไม่แยกฝั่งนะครับแล้วก็มีตัวเลขดิจิตอลให้ด้วยนะ หัวเกียร์คอนโซลเกียร์ยกมาจาก BRV เลยแต่แตกต่างกันในเรื่องของการตกแต่งหัวเกียร์เล็กน้อยแต่ในเรื่องของตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับคล้ายๆกันเลย ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับมี USB ให้2ตำแหน่งนะครับเสียบมือถือได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีในเรื่องของ power outlet นะฮะ ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าไม่มี auto brake hold นะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะแปรผันจนถึงจุดนิ่งได้ ในเรื่องของระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแบบแปรผันกล่องเก็บของครับไม่ใหญ่มากนะฮะก็จะเห็นว่าเหมือนกับใน Honda BRV มีการบุ หนังมาให้เดินด้ายตะเข็บ สีแดงนะครับตัวเบาะนั่งได้สบายนะครับกระชับดีเห็นเบาะตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ภาพรวมของตัวเบาะเนี่ยแผ่นหลังค่อนข้างที่จะดีแล้วก็นุ่มนะครับมีกระจกออโต้นะครับขึ้นลงเนี่ยเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น position ตำแหน่งในการ ขับเนี่ยดูดีมากนะครับดูดีมากถ้าเราปรับเบาะสูงก็ยิ่งจะดูดีขึ้นไปใหญ่นะครับกระจกตัดแสงออโต้ไม่มีมาให้นะครับมีไฟไม่มีช่องเก็บแว่นนะครับ ตัวที่บังแดดนะครับเป็นกระจกมาพร้อมกับไฟเนี่ยอันนี้ให้เฉพาะในรุ่น RS รุ่น SV ไม่มีนะครับ ให้2ฝั่ง นะครับแล้วก็มือจับตรงเนี้ย เฉพาะ รุ่น RS นะครับมี4ตำแหน่งแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น SV มี3ตำแหน่งก็ถูกตัดไป ชิ้นหนึ่งนะครับ ช่องเก็บของค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะครับใส่ขวดน้ำขวดใหญ่ได้สำหรับแผงข้างประตูนะครับ แล้วก็ใส่ขวดเล็กได้อีกนะ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวานะครับตรงนี้ นี่ เบาะแถวที่นั่งแถวที่2เนี่ยสามารถจะพับแยกได้นะครับเป็น 40 60 นะแต่พับแล้วไม่เรียบนะครับ มีที่เท้าแขนมาให้นะครับแต่ว่าไม่มีช่องวางแก้ว ไม่มี นะครับไม่มีแต่ว่าเราจะเห็นได้เลยว่าที่พักแขนตอนนี้เนี่ยของ Honda มันไม่ได้วางกับพื้นแล้วนะ มี power outlet มาให้ขนาด 12 โวลต์ 1 ตำแหน่งทางด้านหลังนะครับแต่ก็ไม่ได้มีช่องแอร์อะไรตรงนี้นะจะไม่เหมือนกับ HRV นะครับพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ย เราจะรู้สึกว่าหลังคามีความโปร่งกว่าทางด้าน HRV เล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าขนาดความกว้างเนี่ย ไม่ได้กว้างไปกว่า HRV นะครับบางคนบอกว่าพอๆกับแจ๊สได้ไหมก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันได้แต่ผมกลับรู้สึกว่า ท้ายของคันนี้ครับมันมีความ เนี่ยพื้นที่มันอาจจะไม่อึดอัดแต่ก็ไม่ได้แบบโอโถงอ่ะ ใช่ไหม พื้นที่หลังคาเนี่ย เหมือนจะแคบใช่ไหมแต่จริงๆ2ฝ่ามือแต่อาจจะด้วย พื้นที่ของเพดานเนี่ยมันเป็นสีดำด้วย นะครับแล้วก็ตัวเบาะถามว่านั่งสบายไหมเบาะนุ่มมากนะครับทั้งเบาะรองนั่งแล้วก็พนักพิง หมอนรองศีรษะเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่แบบพอดีศีรษะเลยแล้วถ้ากดต่ำลงมานะครับ พอดีกับต้นคอมาก เป็นเบาะที่นั่งได้รู้สึกดี แต่ชันไปหน่อย ถ้าเอนลงกว่านี้อีกนิดนึง จะสบายขึ้นนะครับ แต่ ถึงอย่างไรก็ตามมันเอนไม่ได้มันฟิกไว้ นี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราเสียดายนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ หมอนรองศีรษะอันที่3ถ้านั่งตรงนี้มันจะสูงกว่าหน่อย รู้สึกว่าถ้าเรานั่งเบียดเบียดกันเนี่ย WRV เนี่ยอาจจะเบียดกันแล้วนั่งได้ง่ายกว่า HRV เพราะ HRV เนี่ยเหมือนกับว่าตัวเบาะเนี่ยเขาจะไม่ได้วางแบบนี้ครับ HRV เขาจะเป็นเบาะที่มันสามารถขยับตัวนี้ขึ้นมาแขวนได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของใช่ไหมครับ แต่ตัว WRV ทำไม่ได้ เฮ้ย แต่ดึงได้ว่ะ เดี๋ยวดูสินะครับเดี๋ยวดูสิ เฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอ อ๋อมันไม่ได้เก็บของได้ มันแค่ล็อกเบาะแล้วมันแกะง่ายมาก อ๋อ นี่ ไอเทมลับอีกแล้วที่ซ่อนตังเมีย ไอเทมลับ นะครับแล้วก็ belt สูงต่ำไม่ได้นะฮะอ่ะ มีที่ใส่ขวดน้ำนะครับขวดใหญ่ใส่ได้เลยนี่แล้วจะเห็นว่าตัวรถมันจะหลังคาไม่ได้สูงมากนะครับแผงข้างประตูนะครับมีการบุเป็นผ้ามาให้แล้วก็เป็นหนังนะครับบริเวณที่เท้าแขน นะฮะแล้วก็การตกแต่งนี่เป็นพลาสติกหมดเลย นะงานวัสดุอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นนะเมื่อเทียบกับ HRV นี่คือการพับเบาะครับมีจุดยึดเบาะเด็กมาให้ นะฮะด้านนี้เป็นพับแบบ 60 ครับมีไฟเพดานมาให้1ตำแหน่ง อันนี้เป็น belt นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้าย มีไฟส่องสว่างให้นะครับแล้วก็ยังได้ ล้อและยางอะไหล่นะครับ ล้อกับยางอะไหล่ขอบน่าจะเป็นขอบ16นิ้ว นะครับ นี่ ก็ไม่ได้เป็นชุดปะยางนะครับรถอินโด แต่ถ้ารถที่ประกอบในบ้านเราเรามักจะเห็นเป็นชุดปะยางแล้วใช่ไหมครับ แต่อินโดนี่เขายังให้เรื่องของล้ออะไหล่มานะฮะนี่ก็พับได้ปึ้งปึ้งนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็พอสมควรนะครับแต่อาจจะมีพื้นที่จำกัดเมื่อเทียบกับ HRV อยู่บ้างนะครับไซส์รถก็เล็กกว่านะครับมีที่แขวนของให้2ฝั่ง นะฮะ เอาละ